ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นลงแล้ว แล้วก็บรรยากาศรอบตัวมันก็จะพิเศษขึ้นมานิดนึงนะคะ ได้ฤกษ์ตั้งต้นคริสต์มาสกันแล้วค่ะ วันนี้เรามีกลุ่มเฟรนด์มาตั้งตี้เปิดเตาปิ้งย่างกันค่ะ หาข้ออ้างรวมตัวจากอากาศดีๆกันสักหน่อย เราได้ตัวช่วยอย่าง Sukishi Party Grill Set นะคะ เรียกได้ว่าครบครันทั้งหมู ไก่ ซีฟู้ด เครื่องเคียงอร่อยๆอย่างกิมจิที่ออกใหม่นั่นคือกิมจิกะหล่ำปี หรือของดองขึ้นชื่ออย่างกุ้งดองแล้วก็แซลมอนดอง ยังมีน้ำจิ้มสูตรเด็ดสไตล์ Sukishi อร่อยเหมือนกินที่ร้าน หมูหมักซอสฉ่ำๆนุ่มๆ อ้าม ช่วงเวลาที่ร่างกายของเรานะคะ ต้องการ healing อะไรบางอย่างเนี่ย ก็จะนึกถึงอาหารปิ้งย่างนี่แหละค่ะ เพราะว่ามันจะคอยส่งเสียงบอกให้เราสู้ๆอยู่เสมอ ถือว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่เริ่มจากการเปิดเตาค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาชุดปาร์ตี้แบบครบจบที่บ้านนะคะ แล้วก็รสชาติยังอร่อยเหมือนกินที่ร้านเลย ในช่วงเวลา festive season แบบนี้ก็อยากให้ลองสั่ง Sukishi Party Grill Set มาดูนะคะ เขาจัดมาให้แบบครบจริงๆ สุดท้ายก็ขอให้ทุกคน enjoy กับอากาศดีๆ แล้วก็เทศกาลดีๆ ที่เหมาะกับการปาร์ตี้แบบนี้ไปด้วยกันนะคะ ถ้าอยากอร่อยแบบนี้สั่งได้แล้วในช่องทางออนไลน์ของ Sukishi และห้างชั้นนำทั่วไป
รอบกองเฟรนด์